แอรินเปิดใจผ่านรายการเล่าชีวิตหลังแต่งงานหนึ่งปีเผยมีลูกแบบธรรมชาติไม่ได้ แอรินเล่าชีวิตหลังแต่งงานหนึ่งปีพยายามปรับตัวเข้าหาสามีตอนนี้มีลูกแบบธรรมชาติไม่ได้ ต้องพึ่งพาวิทยาศาสตร์ล้วนเก็บตัวอ่อนเป็นรอบที่ห้าแล้ว แม้จะเป็นดาราสาวสวยสายฮาแต่ก็มีปัญหาที่ทำให้เธอกลุ้มใจอยู่ไม่น้อยสำหรับแอรินยุคตทัศน์ หลังจากเข้าพิธีวิวาห์กับเบญจเบญจรงคกุลเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แอรินก็พยายามอย่างมากเพื่อที่จะมีลูกซึ่งเธอก็คอยออกมาอัปเดตเรื่องนี้ โดยมีแฟนคลับคอยส่งกำลังใจให้เธออยู่เสมอล่าสุดวันจันทร์ที่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอรินได้ออกมาบอกเล่าเรื่องราวชีวิตคู่หลังแต่งงานกับสามีนักธุรกิจหลังจากใช้ชีวิตร่วมกันหนึ่งปี พร้อมอัปเดตเรื่องลูกผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มผ่านช่อง Workpoint ที วี โดยมีหนูแหม่มสุริวิภา กุลตังวัฒนาเป็นผู้ดำเนินรายการช่วงต้นรายการหนูแหม่มได้สอบถามเกี่ยวกับชีวิตคู่หลังแต่งงานหนึ่งปีว่าเป็นอย่างไรบ้าง มีปรับมีทะเลาะอะไรกันหรือไม่ ซึ่งแอรินตอบว่าคู่เราไม่ค่อยทะเลาะกัน จะไม่ค่อยทะเลาะอะไรกันที่เป็นเรื่องใหญ่ ที่ต้องปรับคือเขาก็จะมีเวลาของเขา เพราะมาจากครอบครัวใหญ่ส่วนเราเป็นคนที่มาจากครอบครัวเล็กมากๆ เวลาตัดสินใจอะไรเราจะคิดคนเดียว จะตัดสินใจเองเราก็เลยไม่คิดถึงคนรอบข้างสักเท่าไหร่พอเรามาเจอเขาก็ต้องนึกถึงเขา นึกถึงครอบครัวเขานึกถึงคนอื่นมากขึ้น เมื่อทราบว่าแอรินต้องปรับตัวเรื่องครอบครัว หนูแหม่มได้ถามต่อว่า แอรินต้องปรับตัวเข้าหาสามีเยอะมากขึ้นหรือไม่ แอรินตอบว่า สามีเป็นคนที่ family man มากๆเมื่อก่อนจะแบ่งวันอาทิตย์ให้กับครอบครัว จะทานข้าวกับครอบครัวมีอะไรก็แล้วแต่ ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าสามีทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้ว เสาร์และอาทิตย์สามีควรจะอยู่กับเรา เพราะเราได้อยู่กับเขาแค่วันเสาร์วันเดียว ตอนนั้นด้วยความที่เราเป็นเด็กอินเตอร์เลยคิดแบบนั้น อย่างวันคริสต์มาสวันวาเลนไทน์ หรือวันสงกรานต์เขาก็จะเอาไปให้ครอบครัวเขาแต่ตอนนั้นยังไม่แต่งงาน พอมาวันหนึ่งเราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสุภาพบุรุษ เขาเป็นครอบครัวของเราวันหนึ่งเขาต้องแบ่งให้เราเสมอเขารักคุณพ่อคุณแม่เขามันเป็นสิ่งที่ดี เรื่องการกินอยู่กับสามีแอรินเล่าว่าเราเป็นคนที่ระเบียบจัดถ้าอย่างเสื้อผ้าไม่ลงตะกร้าก็มีบ่น เราก็บอกว่าอะไรที่เขาไม่ใส่ตะกร้าแปลว่าเขาไม่เอาเราทิ้งนะช่วงหลังๆมาก็ลงตะกร้าแล้ว เรื่องความแซ่บซ่าในชีวิตคู่และเรื่องปาร์ตี้แอรินเล่าว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสาวมุ้งมิ้ง เราเป็นคนติดแฟนอยู่แล้วชอบใช้เวลาอยู่กับเขาตลอดตอนนี้ความแซ่บไม่เหลือแล้ว ถอดเขี้ยวเล็บหมดทุกอย่างแล้วแต่สามีแล้วแต่เขาทุกอย่างมีอะไรจะถามเขาก่อนเสมอ ส่วนเรื่องปาร์ตี้เมื่อก่อนถึงไหนถึงกันร้านไหนปิดไปต่อตอนนี้ไม่ใช่คำว่าเลิกดื่ม แต่แทบไม่ได้ดื่มเลยดีกว่าดื่มน้อยมากเฉพาะกิจจริงๆเมื่อก่อนบ่ายโมงก็เปิดไวน์แล้ว เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าต้องพยายามทำให้ตัวเองดื่มเพื่อที่จะได้ไปเจอเพื่อน จะได้มีชีวิตได้ออกจากบ้านบ้างนอกจากเรื่องราวในความสัมพันธ์หลังแต่งงานแล้วแอรินได้เปิดใจเรื่องลูก ซึ่งได้รับผลกระทบมาจากการดื่มเยอะโดยบอกว่ามีผลกระทบหลายอย่างตับไม่แข็งแรง ไข่ไม่สมบูรณ์อะไรต่างๆนานาคุณภาพชีวิตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้เพิ่งเก็บไข่สำเร็จไปเป็นรอบที่ ห้าแต่เราไม่ได้เก็บเป็นไข่เก็บเป็นแบบตัวอ่อนผสมไข่ไปเลยต้องสู้รอบที่ห้าเพราะว่าอายุสามสิบห้า แล้วจะมีลูกยากเราเองอายุสามสิบสี่แต่อายุเปลือกไข่ไป สี่สิบถึงห้าสิบ แล้วไม่สามารถที่จะมีลูกแบบธรรมชาติได้ ทุกวันนี้ทำแบบแนววิทยาศาสตร์ล้วนทำมาทั้งหมดสี่ครั้งอันนี้รอบที่ห้าได้ตัวอ่อนที่ดีที่สุดมาแค่ สองตัวเป็นผู้หญิงแต่เราอยากได้ผู้ชายเราพูดมาตลอดเพราะว่ากลัวเป็นผู้หญิงแล้วเหมือนตัวเอง เราเองก็มีแบบธรรมชาติไม่ได้ตอนนี้เลยอยากจะเก็บตัวอ่อนไว้ให้ได้เยอะที่สุด เผื่ออนาคตอยากจะมีคนที่สองจะได้มีเลย เรื่องการเตรียมตัวร่างกายแอรินให้ข้อมูลว่าตอนนี้ทานยาบำรุงมีทั้งยาจีนและยาอื่นๆทานโปรตีนเยอะๆทานอาหารที่มีคุณภาพตอนนี้ปล่อยธรรมชาติปีหน้าเป็นปีมังกรอยากได้ลูกชายปีมังกร แต่ก็ไม่อยากทำอีกแล้วฉีดฮอร์โมนเยอะมันเจ็บ ร่างกายเราสู้อยู่แล้วแต่ไม่ชอบที่มันสวิงในเรื่องของอารมณ์เรื่องของฮอร์โมน ถือเป็นภรรยาสาวสุดสตรองจริงๆสำหรับแอรินงานนี้แฟนคลับต้องส่งกำลังใจให้ดาราสาวกันเยอะๆและลุ้นให้แอรินได้เป็นคุณแม่ป้ายแดงในเร็ววัน